เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แล้วครับทวงการบ้านมาตั้งแต่เช้าเลย มีข้อความขึ้นมาตั้งรอตั้งแต่ตอนเปิดรายการเลย อย่าลืมสัญญากับคนดูคนฟังไว้อะไรอย่างไร เมื่อวานวันนี้ใช้นี่ด้วย
ใช่เราเลยต้องไปทำการบ้านกันมานะคะอย่างหนักในการหาข้อมูลมาให้ค่ะ
ส่งประเด็นมาให้เราไปตีโจทย์เรื่องเจ๊หมวยกับเฮียสอ
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เจ๊หมวยเฮียสอสุวรรณภูมิเอากันให้เต็มกว่านี้นะครับเจ๊หมวยเฮียสอณสนามบินสุวรรณภูมิมีตัวตนจริง
เช็คแล้วมีตัวตนจริง
เจ๊หมวยก็มีตัวตน
ๆมีตัวตนค่ะ
หล่อมากเป็นเจ๊ที่หล่อมาก ส่วนเฮียสอ ก็เป็นเฮียที่
เป็นเจ้าหน้าที่
ท่าทางจะเป็นหนุ่มใหญ่สปอร์ตใจดี
<laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเฮียสอเนี่ย
เฮียสอเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่อาจจะพูดตรงเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินสุวรรณภูมิเจ๊หมวยไม่ใช่
เจ๊หมวยไม่ใช่
เป็นคนนอก ที่เข้ามาเกี่ยวพันกัน
ครับ
เขามีแหล่งของเขาก็อยู่แถวแถวสุวรรณภูมิแต่ไม่ได้ในสนามบินแถวแถวที่ศูนย์ขนส่งรถสาธารณะ
อ๋อครับ
ถัดออกมา
อ๋อดงแท็กซี่สุวรรณภูมิ
แถวแถวนั้นแหละ
ศูนย์รถแท็กซี่สุวรรณภูมิ
เขาบอกเจ๊เขาจะอยู่แถวแถวนั้นแหละ
เจ๊หมวยเฮียสอ เขา ถูกกล่าวหาว่ากำลังเปิดบางปฏิบัติการนอกระบบ
นี่
เอาละเอางี้ที่ตั้งโจทย์ให้เรามาสังเคราะห์เมื่อวานเนี่ยนะครับคุณแมวสาวก็ไปสังเคราะห์จนได้ข้อมูลในระดับหนึ่งว่า เจ๊หมวยมีตัวตนจริงเป็นเจ๊ที่หล่อมากเฮียสอก็มีตัวตนจริง บุคลิกสปอร์ตหนุ่มใหญ่ใจดีนะครับคนหนึ่งก็เป็นแม่ค้าแหละ อีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่แหละ ทั้งสอง ก็คือหนึ่งเจ๊หนึ่งเฮีย สร้างวีรกรรมวีรเวรเรื่องแท็กซี่ในสุวรรณภูมิจริง แต่วีรกรรมวีรเวรเขาสร้างไว้อย่างไรรอสักครู่จะมีภาคสองจากคุณแมวสาวดีไหม
ค่ะ
นะจบไปหนึ่งเรื่องนะ จบไปหนึ่งเรื่องนะ
ค่ะ
จบไปหนึ่งเรื่องนะฮะตกลงชดใช้แล้วนะครับเจ๊หมวยเฮียสอณสุวรรณภูมิชดใช้ให้แล้วนะฮะรู้แล้วเป็นใครรู้แล้ว
ขอไปเก็บข้อมูลขยายผลต่อก่อน
กำลังทำอะไร สิ่งที่เรา กำลังต้องสังเคราะห์ต่อต้องการหาคำตอบต่อก็คือแล้วผู้ใหญ่ในสุวรรณภูมิรู้เห็นเป็นใจด้วยไหมรู้เรื่องหรือเปล่า
นี่แหละค่ะสิ่งที่กำลังจะต่อจิ๊กซอว์ขึ้นไปให้นะคะ
นะ เป็นภาระอันหนักอึ้งสำหรับคุณแมวสาวนะ เสี่ยงต่อการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับแหล่งข่าว <laughs> เอาไปกันอีกเรื่องหนึ่ง แม่ เป็นไปได้ไงกูไม่กลับจริงๆนะ อย่าใช้คำว่ากูไม่กลับ
ใครเอ่ย
จำอดีตพระมิโซโอะได้ไหมครับ
จำได้ค่ะอดีตเจ้าวาดวัดป่าสุนันทวนารามกาญจนบุรีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากสมัยโน้น
มีลูกศิษย์ข้ามประเทศเสียด้วยซ้ำไป
ต้อง
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อดีตพระอาจารย์มิโซโอะ อดีตเจ้าวาดวัดป่าสุนันทวนารามจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศและข้ามประเทศ ได้ชื่อว่าเป็นพระนักปฏิบัติ
นักเทศด้วย
ในความเป็นพระนักปฏิบัตินั้นนะครับ ก็ ยังไงดี อยู่ๆก็สึกใช่ไหม
ศึกกระทันหันบินไปฮ่องกงเลยอ่ะ
ผ้าเหลืองมันร้อน
มันร้อนมาก
เรื่องผู้หญิงเรื่องสีกา
ค่ะ ค่ะ
ยังจำตำนานรักตอนแก่กับสีกาแอนได้ใช่ไหมครับ
จำได้ตอนนั้นอ่านแล้วก็โอ้โหรู้สึกตกใจมาก
นะ ก็มันมีข่าวลือว่า อดีตพระมิโซโอะ กับสีกาแอนเนี่ยเขาเลิกกันแล้ว แต่ในที่สุดนะครับ
สยบข่าวลือ
มีคนสยบข่าวลือคุณธวัชชัยอริยเกตมงคล ได้สื่อข่าวส่งความ มีทั้งข้อความและมีทั้งภาพด้วยนะ
หลักฐานประจักษ์ชัดเจน
บน Facebook ของคุณธวัชชัยเองนะครับ ว่า
ว่ามิสุโอะกับน้องแอนสุทธิรัตน์ย่องเงียบบินจากญี่ปุ่นมาลงณหน้าทองกับพระอาจารย์แดงขอพรปู่ชูชกมิสุโอะ บอกพระอาจารย์แดงดังจริงๆ
สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งใน Facebook ของคุณธวัชชัยอริยเกตมงคลบอกว่าไอ้ที่ลือกันว่าคนทั้งคู่เลิกกันและเตียงหักแล้วไม่จริง
เตียงหัก นี่ยังควงแขนกันมาเมืองไทยเลยกลับจากญี่ปุ่นเพราะว่าเขาไปอยู่กันที่ญี่ปุ่น
ประเด็นที่สอง น่าตกใจกว่าจะเลิกจะไม่เลิกเตียงจะหักจะไม่หักก็เป็นเรื่องของหนึ่งหญิงหนึ่งชายไม่เกี่ยวกับเรา
อันนี้น่าตกใจกว่า เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แต่ประเด็นที่สองเนี่ยมันสะเทือนใจมากเลย
ถูกค่ะ
จากพระนักปฏิบัติที่มีลูกศิษย์ลูกหาข้ามประเทศ
ศึกษาธรรมะ
วันนี้ ก้มกราบพระเกจิ ไปลงณหน้าทอง ไปขอพรจากปู่ชูชก ปู่ไม่กลับจริงๆครับอดีตพระมิโซโอะมันไปไกลเกินแล้วนะ
อันนี้ไปขอพรอะไรอะทำไมต้องไปขอพรปู่ชูชกเพื่ออะไรคะ
มันเล่นคุณไสยไหมเล่นของอดีตพระนักปฏิบัติที่มีชื่อเสียงข้ามประเทศวันนี้ไปลงณหน้าทองไปขอพรจากปู่ชูชกแปลว่าอะไร
อ๋อเหรอ เนี่ยหลายๆคนก็พูดกันประเด็นนี้ตกใจ ไปกันไกลถึงขนาดนี้
ปู่ไม่กลับละ ไม่ไหวแล้วพระอาจารย์ผมตาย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  จบข่าว
พอเถอะ
อะไรมันมาบดบัง อะไรในตัวของอดีตพระอาจารย์วิศโอครับ จบพอละพอละพอละเสียดายจริงๆ
ค่ะ
เสียดายอดีตพระนักปฏิบัติองค์นี้คนนี้จริงๆนะฮะ เอาละครับไปอีกเรื่องหนึ่งกลับไปที่เรื่อง
ค่ะ
ค่ะน้องฟ้องนายขายเพื่อนยังรบกันไม่เสร็จในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โอ้ย เป็นกรมที่น่าเป็นห่วงจริงๆมีปัญหาได้ตลอด
เอาอย่างนี้
ค่ะ
อดีตที่ปรึกษาด้านกฎหมายของกรมอุทยานคุณสุนทรวชระกุฎิลก
ค่ะ
อยู่ๆก็ลุกออกมา แล้วเดินไป แจ้งความที่สภ.โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีให้ดำเนินคดีกับอธิบดีกรมอุทยานคนปัจจุบันคุณธัญญาเนติธรรมกุล
ค่ะ เนติธรรมกุลถูกต้องค่ะ
และผู้ตรวจราชการกระทรวง อะไรเอ่ย
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพย์คุณอดิศร
คุณ
นุชดำรง
ซึ่งอดีตก็เป็นรองอธิบดีกรมอุทยานนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีโดยกล่าวหาว่า บุคคลทั้งคู่คุณธัญญาคุณอดิศรร่วมกันเปลี่ยนแนวเขตป่าสงวนเปลี่ยนแนวเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าบนเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีมีการเปลี่ยนแนวเขตซึ่งมันทำให้เกิดผลกระทบต่อคดีที่มีการฟ้องร้องสนามกอล์ฟสอยดาวไฮแลนด์
จันทบุรี ใช่ค่ะคดีก็ยังไม่จบด้วย
ของเศรษฐีสองตระกูล
ค่ะ
มีการฟ้องร้องก่อนหน้านี้ว่าบุกรุก ป่าสงวนบุกรุกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบนเขาสอยดาวซึ่งขณะนี้คดีสู้กันถึงชั้นฎีกายังคาอยู่ในชั้นฎีกา
ใช่ค่ะยังไม่สิ้นสุด
อยู่ๆไปเปลี่ยนแนวเขต มันไปกระทบต่อคดีที่สู้กันในศาลฎีกามันก็เป็นเรื่องใหญ่สิครับดังนั้น
มันก็จะมีผล ค่ะ ดังนั้นเราจะไปพูดคุยกับคุณอดิศร นุชดำรงค์นะคะผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอดีตรองอธิบดีกรมอุทยานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอดิศรครับ
สวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
โอเคทีนี้น่าตกใจนะอดีตที่ปรึกษากฎหมายของกรมคุณสุนทร บอกว่าคุณอดิศรคุณธัญญาร่วมกันเปลี่ยนแนวเขตป่าสงวน
ครับ ครับ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจันทบุรีมันไปเปลี่ยนแนวเขตจริงหรือไม่เกิดอะไรขึ้นครับ
คือเรียนอย่างนี้ครับแนวเขตนะฮะแนวเขตอยู่ยังไงก็ยังอยู่ของเขาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องเรียนนี้ว่า แนวเขตสองแนวเขตเนี่ยเป็นแนวเขตของตามกฎหมายสองฉบับ
ครับ
นะครับแนวเขตหนึ่งเป็นแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติซึ่งเป็น กฎกระทรวงตามพรบป่าสงวนแห่งชาตินะครับออกเมื่อปี
ค่ะ
08นะครับอีกแนวเขตหนึ่งก็เป็นแนวเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวซึ่งตามกฎหมายของพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าอันนี้ออกตามประกาศคณะปฏิวัติเมื่อปี
โอเค
ค่ะ
15 นะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
กฎหมายสองฉบับกำหนดพื้นที่ สองพื้นที่นะครับเป็น ด้วยวัตถุประสงค์ต่างกันเพราะฉะนั้นแผนที่ก็มีสองแผ่น
ครับ อือหือ
นะครับสองแผ่นมันก็มีสองแนวเขตเพราะ คนทำแผนที่ก็ทำคนละปีคนทำก็คนละคนกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวเขตก็มีสองแนวเขตของมันอย่างนี้อยู่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ออกกฎหมายนี้แล้วล่ะครับ
ครับ โอเคประธาน
ไม่ได้มีใครไปย้ายนะครับ
โอเคทีนี้ผมจะดึงช้าลงนิดนึงนะฮะคุณอดิศรครับ
ครับ
กำลังบอกว่าบนเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับมีกฎหมายเข้าไปควบคุมพื้นที่อยู่2ฉบับฉบับที่1เป็นกฎกระทรวงซึ่งออกภายใต้พรบป่าสงวนเป็นกฎกระทรวงที่ประกาศบังคับใช้เมื่อปี 2508 ท้ายกฎกระทรวงฉบับนั้นได้แนบแผนที่ระบุแนวเขตของป่าสงวนเขาสอยดาวถูกต้องนะฮะ
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ ครับถูกต้องครับ
อีกกฎหมายอีกฉบับก็คือประกาศคณะปฏิวัติที่ประกาศเมื่อปี 2515 เป็นประกาศที่อ้างอิงกฎหมายเรื่องเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าท้ายประกาศก็จะมี
ถูกต้องครับ ครับผม
แผนที่แน่
แผนที่ระบุแนวเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
อืม
ถูกต้องถูก
เช่นกัน
ค่ะ
ต้องครับ
คุณอดิศรกำลังจะบอกว่าแผนที่แนบท้ายกฎหมายทั้งสองฉบับนั้น กำหนดแนวเขตที่แตกต่างกันเหรือครับ
คือเป็นพื้นที่เดียวกันนะแต่การทำแผนที่เนี่ยทำสองครั้ง
อืม
แนวเขตไม่ตรงค่ะ
คนละปีกันเพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
อืม
ครับการทำแผนที่เนี่ยถึงจะเป็นพื้นที่เดียวกันโอกาสที่จะเป็นแนวเขตที่มันจะตรงกันเป๊ะพอดีเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไปได้ไม่เป็นไปไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับครับครับที่นี่
เพราะฉะนั้น เพราะว่าเมื่อแนวเขตออกมายังไงแล้วเราก็ต้องยึดตามแนวเขตนั้นเพราะถือเป็นกฎหมายนะครับมันอาจจะมีซ้อนทับกันบ้างซ้อนไม่ซ้อนทับกันบ้างก็ต้องยึดตามนั้นครับ
โอเค โอเค
ค่ะ
ถามก็ตรงๆนะครับเมื่อเอาแผนที่แนบท้ายกฎกระทรวงกับแผนที่แนบท้ายประกาศคณะปฏิวัตินะครับมาทาบกันนะครับปรากฏว่ามันคาดเคลื่อนกันไหมมันเกิดสองแนวกันไหม
ครับ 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 มันเป็นมันไม่ซ้อนกันพอดีแต่
ไม่
ไม่
ไม่ซ้อนกัน
ซ้อนกัน
ซ้อนกัน
พอดีเนี่ย
พอดี
พอดี
ไม่ได้เป็นเพราะว่าเรา ไปแก้ไข เป็นเพราะว่ามันเป็นการทำแผนที่ตั้งแต่ต้นมาแล้วตั้งแต่สมัยก่อนคืออย่างนี้ฮะเวลาทำแผนที่สมัยก่อนแนบท้ายกฎหมายต่างๆเนี่ยเขาทำมาตราส่วนเล็กมากคือ
ครับ
200,000 250,000 แต่เวลาเราไปใช้งานเนี่ยเราต้องไปขยาย
ครับ ครับ
ลงมาถึง 50,000 และปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
เราทำถึง 1:4,000 เพราะฉะนั้นเส้นแนวเขตเนี่ยพอเราขยายปุ๊บมันก็จะยิ่งห่างกันไปห่างกันไปเรื่อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มอง
ค่ะ
เวลาเขาไปจับครั้งแรกเนี่ยเขาเข้าใจว่า แนวเขตป่าสงวนกับแนวเขตรักษาสัตว์ป่านี่เป็นแนวเขตเดียวกัน
อืม
ตามหลักฐานที่เขาส่งให้ศาลนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็เลยศาลก็เลยเข้าใจว่าเป็นแนวเขตเดียวกันมาตลอด
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคนละแนวกัน
สมัย 2546 นะครับกรมอุทยานร่วมกับกรมป่าไม้ยื่นฟ้องต่อศาลฟ้อง
ครับ ครับ
สนามกอล์ฟสอยดาวไฮแลนด์ฟ้องว่าบุกรุกทั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ ครับ ครับ
ตามกฎกระทรวงตามประกาศคณะปฏิวัติและบุกรุกเขตป่าสงวนตามกฎกระทรวง
ครับ ครับ ครับแล้วก็ฟ้องว่าบุกรุ
ครั้งนั้นที่ยื่นฟ้อง
กพื้นที่ป่าไม้ตามพรบป่าไม้ด้วย3 ฉบับ
อ๋อ
อ๋อ
เลยครับ
ครับ
บุกรุกป่า
ครับ
ครั้งนั้น
ไม้พื้นที่ป่าไม้
2546 ที่มีการฟ้องร้องสนามกอล์ฟไปนั้นนะครับได้อ้างอิงแผนที่แนบท้าย
ใช่ครับ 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 เขาใช้แผนที่แนบท้ายของป่าสงวนเข้าไป นะเพราะเข้าใจว่าเป็นเขตแนวเขตเดียวกัน ว่าเขตแนวเขตของป่าสงวนกับแนวเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวเนี่ยเป็นแนวเขตเดียวกัน
ศาลก็เข้าใจดังนั้น
ครับ ใช่ครับ
โอเคและเอาละครับก็มันก็ว่ากันมาโดยเรื่อย
ในชั้น
จนกระทั่ง
ครับ
ถึงปัจจุบันเท่าที่ผมทราบศาลชั้นต้นสนามกอล์ฟชนะศาลอุทธรณ์
ครับ ครับ
กรมชนะราชการชนะขณะนี้สู้กันที่ศาลฎีกา
ใช่ครับ
ดีกา
ถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกต้องครับ
คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆกรมอุทยานก็ลุกขึ้นมาตั้งคณะทำงาน
ปรับแนว
มาขีดเส้นแนวเขต
ครับ
ปรับแนว
กันใหม่เกิดอะไรขึ้นฮะ
คืออย่างนี้ครับแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือแนวเขตอุทยานต่างๆที่ตามกฎหมายที่เราใช้กันเนี่ยนะครับมันก็มีความ คนที่เอาไปใช้เนี่ยเอาไปขยายจาก 250,000 ที่ผมว่าเล่าว่าเป็น 1 กับ 50,000 หรือเพื่อไปใช้ในการควบคุมพื้นที่เนี่ยแต่ละคนก็ไปขยายทำกันเองนะฮะแล้วเกิดความสับสน
ครับ
ขยายมาแล้วก็แนวเขตก็เทคนิคก็ใช้แบบหนึ่งคนขยายก็ใช้แบบหนึ่งเวลาถ่ายทอด
ครับ
อืม
ลงมาในพื้นที่จริงเนี่ยนะฮะ
มันไม่ตรง
นี่เราก็กรมก็เลยบอกว่าถ้างั้นไม่เอาแล้วเราต้องหาแนวเขตที่เป็นแนวเขตเดียวเป็นมาตรฐานเลยคนไหนไปใช้ก็ต้องใช้เส้นนี้ ซึ่งทำให้เป็นระบบดิจิตอลและทำเป็นมาตรฐาน 1:4,000 อันเดียวเลย เพื่อคนไหนไปใช้ก็ต้องใช้เส้นนี้เลยไม่สับสนกันอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยก็มาทำแนวเขต 1:4,000 ขึ้นมา
อืม
ครับ
โดยยึดตามแนวเขตท้ายประกาศคณะปฏิวัตินั่นแหละครับเป็นต้นแบบและขยายใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่เนี่ยนะฮะ
โอเค
เอามา
ค่ะ
โอเค
ทำเพื่อให้มันเป็นเส้นเดียว
โอเค
นะครับ
การขีดเส้นใหม่นั้นใช้แผนที่แนบท้ายกฎหมาย
เขาทำ
ประกาศ
ฉบับไหนเป็นฐานครับแนบท้ายกฎกระทรวงหรือว่าแนบท้ายประกาศคณะปฏิวัติครับ
ของเราก็ หน้าท้ายประกาศคณะปฏิวัตินะครับเพราะเราต้องยึดตามกฎหมาย
ใช้ฉบับนั้นเป็นหลักนะฮะ
ใช่ครับผม
อืม
อ๋อแล้วก็
เพราะฉะนั้นพอเราทำออกมามันก็กลายเป็นเส้นหนึ่งซึ่งมันไม่ตรงกับเส้นแนวเขตป่าสงวนอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ต้นแต่ว่าที่เรามาทำตั้งคณะกรรมการอันนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็ทำมาลูกกรรมการแล้วก็เอาหัวหน้าแนวเขตหัวหน้าที่เป็นเขตรักษาสัตว์ป่าหัวหน้าอุทยานต่างๆเนี่ยมาชี้แจงแล้วก็มาร่วมกันพิจารณา
โอเค
นะครับเพื่อให้มันเป็นเส้นที่ใช้ได้กับบุคคลทั่วไปใครจะเป็นหัวหน้าก็ตามต่อไปนี้ต้องใช้เส้นนี้ มันจะไม่มีการผิดเพี้ยนไปอีกนะครับ
ค่ะ เท่ากับว่าณตอนนี้คดีที่อยู่ในศาลชั้นรอศาลฎีกาเนี่ยไอ้ปรับแนวพอเรามีการปรับแนวยึดตาม1:4,000ออกมาแล้วมันก็ไม่ถือว่าอยู่ในแนวเขตป่าสงวนหรือเปล่าคะ
คือแนวเขตของสนามกอล์ฟเนี่ย ก็อยู่ในแนวเขตป่าสงวนอยู่แล้วครับไม่ได้หนีไปไหนเลยเพราะในเขตป่าสงวนแนวเขตป่าสงวนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
นะครับ ก็ยังเป็นแนวเดิมนะฮะ
เอาละครับ
แต่ว่าแนวเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยมันไม่ได้ไปซ้อนทับกับแนวเขตป่าสงวนพอดี
อืม
นะครับซึ่งแต่ก่อนเขาเข้าใจว่ามันซ้อนทับพอดีแล้วก็เรามาปรับแก้ซึ่งเราไม่ได้ปรับแก้เราก็บอกว่าเป็นของนี้อย่างนี้อยู่ตั้งแต่
อ๋อค่ะ อืม
โอเค
ต้นแล้ว
ค่ะ
โอเค
นะครับมันมีช่องว่างตรงนี้อยู่
โอเคโอเคถ้าฉะนั้นถามกันแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ
อืม
ครับ
เส้นที่ขีดกันขึ้นมาใหม่แผนที่ที่จะทำกันขึ้นมาใหม่นั้น
อืม
เป็นผลให้สนามกอล์ฟไฮแลนด์สอยดาวไฮ
ครับ
สอยดาวไฮแลนด์
แลนด์นั้น บุกรุกเฉพาะเขตป่าสงวนแต่ไม่บุกรุกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถูกต้องไหมฮะ
มีบางส่วนก็ยังอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอยู่ครับ
จะขีดเส้นใหม่อย่างไรก็แล้วแต่สนามกอล์ฟก็ยังบุกรุกทั้งป่าสงวนและบุกรุกทั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเพียงแต่จำนวนพื้นที่ที่บุกรุกมันอาจจะ
ครับ
น้อยลง
ลดลงถูกไหมฮะ
มาพื้นที่บุกรุกก็ไม่ได้ลดนะครับมันก็อยู่ในเขตป่าสงวนทั้งหมดเลยเพราะเขตป่าสงวนมันใหญ่กว่าตรงนั้นนะฮะแล้วก็คุมเขตของ
ค่ะ
เขาสอยดาวไปด้วย
เอา
อ่า
นะครับ
กันแบบง่ายๆคือแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้เส้นที่ลากขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะไปกระทบต่อคดีที่สู้กันในศาลฎีกาไหม
จะมีผล ครบคดี มีผลต่อคดีนี้ไหมคะ
ไม่กระทบ ไม่กระทบเลยครับเพราะว่าพื้นที่ที่เขากระทำการกระทำผิดก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่
อ่า
ได้หลุดออกไปจากนอกเขตป่าเลย
ไม่กระทบก็ยังบุกรุกก็ยังบุกรุก
ยังอยู่ในพื้นที่เดิมแล้วก็อยู่ในบุกรุกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ก็
ค่ะ
ใช่ครับ
ยังบุกรุกเหมือนเดิม
แล้วที่คุณสุนทรออกมาร้องนี่คือร้องเป้าหมายคืออะไรคะ
ใช่ครับ คุณสุนทรเข้าใจผิดไงฮะเข้าใจผิดคิดตั้งแต่แรกแล้วคิดว่าแนวเขตสองแนวเขตสองกฎหมายเนี่ยใช้แนวเขตเดียวกัน แล้วก็คิดว่าเราเนี่ยไปทำแนวเขตใหม่ขึ้นมา
อืม
นะฮะแล้วล่นระยะจากเขตป่าสงวนเข้ามาข้างในอีกเนี่ย เขาเลยคิดว่าเราเนี่ยไปทำเพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับ
อืม
สนามกอล์ฟนะครับจริงเพราะจริงคือถ้าเอื้อเนี่ยเราคงไม่อุทธรณ์นะข้อที่หนึ่งนะฮะ
อืม
อุทธรณ์แล้วเราก็ชนะด้วยนะครับ
อืมอืม
ข้อที่สองบอกว่าทำให้รัฐพื้นที่รัฐเสียหายผมก็บอกพื้นที่รัฐจะเสียหายได้ยังไงในเมื่อพื้นที่ที่เขาบุกรุกก็อยู่ในเขตป่าสงวนอยู่เหมือนเดิม
อืมบุกรุกอยู่
บางส่วนก็อยู่ในเขตป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
แต่
ค่ะ
นะครับ
คุณอดิศรฮะถ้ามองในแง่ของกฎหมายการต่อสู้คดีนะครับ
ครับครับ
มันก็หวาดเสียวมันก็โฉดเฉวียนเพราะ
ครับ
การลากเส้นใหม่ครั้งนี้นั้นมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ตัวพยานเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญในการนำไปฟ้องร้องถูกไหมครับมันกลายเป็นว่าไอ้แผนที่ที่
ครับ ฮะ ครับแล้ว
ที่ดู
เป็นหลักฐานสำคัญในการนำไปใช้ในการฟ้องร้องและชนะในชั้นอุทธรณ์และกำลังสู้อยู่ในชั้นฎีกานั้นมันเป็นเอกสารที่
ครับ
คลาดเคลื่อน
ในทางราชการไม่รับรองและ
เออ
ไปรับรองเอกสาร
ฮะ
ชุดใหม่
ชุดใหม่ขึ้นมา
เออ
มันฉวัดเฉวียนกันนะ
ฮะ
เออหรือต้องมารื้อกันใหม่อะไรยังไงไหมคะ
ก็อย่างนี้ครับในขั้นแรกที่ไปดำเนินการจับกุมอ่ะเขาเข้าใจผิดนะฮะเลยเอาแนวเขตป่าสงวนซึ่งเข้าใจว่าเป็นแนวเขตเดียวกันไปยื่นต่อศาล
อืม
นะครับว่ามันผิดตั้งแต่ต้นที่ใช้แนวเขตเขาเข้าใจผิดว่าเป็นแนวเขตเดียวกัน นะครับแล้วก็พอแนวเขตมารู้ทีหลังว่าแนวเขตมันเป็นสองแนวเขต เขาก็เลยมาบอกฟ้องเราว่าเราเนี่ยไปแก้จริงๆเราก็ไม่ได้แก้เลยมันมีสองแนวเขตของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเราไปแก้ทำให้ศาล
อืม
แก้เอกสารที่ไปยื่นต่อศาลไว้แล้วเนี่ยก็เขาคนไปยื่นผิดตั้งแต่ทีแรกไงครับ
อ๋อ
อืม
นะฮะ
ไปยื่นผิดตั้งแต่ทีแรก
ไปทำให้ศาลเข้าใจตั้งแต่ทีแรกว่าสองแนวเขตนี้เป็นแนวเขตเดียวกัน
เอ๊ะถ้าเช่นนั้น
นะครับ
จะมีผล
ก็มีโอกาสหลุดในชั้นฎีกาหรือเปล่าเนี่ยทางสนามกอล์ฟอ่ะ
ค่ะจะมีผลต่อตอนฎีกาไหม่คะ
ไม หลุดหรอกครับเพราะว่าแนวยังไงก็แล้วแต่สนามก็อยู่ในเขตป่าสงวนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นแนวเขตที่ใหญ่กว่าแนวเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการกระทำผิดเนี่ยมันก็ยังอยู่ในพื้นที่ป่าอยู่นั่นนะฮะมันไม่ได้ทำให้เขาการกระทำผิดนี้มันหายไปนะฮะ
โอเค โอเค
อืม
นะครับ
การฟ้องครั้งนี้เราใช้อัยการใช่ไหมครับ
ก็ทางกรมอุทยานก็จะใช้ หมายถึงว่าฟ้องคุณสุนทรเหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะไอ้ฟ้องทางสนามกอล์ฟแต่ดั้งเดิมเราใช้อัยการ
อ๋อเราก็เป็น รัฐเป็นโจทก์นะใช้อัยการเป็นคนฟ้องครับ
อัยการฟ้องบริษัทสวนจันทบุรี
อ๋อ ทางอัยการที่เขาทำคดีนี้ให้มาตั้งแต่แรกนะฮะแต่ฟ้องตั้งแต่แรก
ครับ ครับ
2546 เนี่ย
ครับ
เขาให้ความเห็นอย่างไรครับเรื่อง เอกสารสำคัญที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ครับ
อืมไอ้เรื่องแนวเขตนะคะ
คือ
มีการคุยไหมคะ
ผมยังไม่ได้หารือกับทางท่านอัยการเลยนะครับเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นไม่ทราบว่าอย่างไรแต่ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้นะแล้วก็ตามเอกสารจ8ที่เขาแนบไปในการส่งฟ้องเนี่ยมันก็บอกชัดเจนว่าเขาเข้าใจว่าแนวเขตนี้เป็นแนวเขต
อืม ครับ
แนวเขต
เดียวกัน
ครับ
เดียวกัน
ครับ
ครับตั้งแต่ต้นก็คือเป็นการเข้าใจผิดตั้งแต่ต้นนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเป็นการเข้าใจผิดเฉพาะแนวเขตแต่ไม่มีผลต่อรูปคดีเพราะยังไงยังมันก็บุกรุกอยู่ดีแหละ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผลสรุปคือเป็นอย่างนั้นคือพื้นที่ป่าของรัฐเนี่ยไม่ได้สูญหายออกไปไหนรัฐแล้วก็ทางสนามกอล์ฟไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นจากไอ้แนวเขตที่มันต่างกันตรงนี้เลยครับ
เหรอคะ เพราะมันยังอยู่ที่เดิม
โอ้โหนี่คุณอดิศรฮะบนจอคอมพิวเตอร์ของผมนะฮะ <laughs> มีข้อความที่ส่งมาทางไลน์ขึ้นจอเต็มไปหมด
ครับ
เข้าใจว่าบางข้อความบางความเห็นเป็นนักกฎหมายด้วยเขาบอกว่ามันก็ฉวัดเฉวียนนะเพราะ
อืม อืม
ครับ
ว่า ประเด็นพิจารณาประเด็นฟ้องร้องนั้นนะครับอ้างอิงเอกสารทางราชการ
ครับ ครับ
ชุดหนึ่งซึ่งในเวลาต่อมาราชการเองก็บอกว่าเอกสารชุดนั้นเลิกใช้แล้ว
อืม ไม่ใช่เปลี่ยนแปลง
มันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
ให้บังคับใช้เอกสารชุดใหม่ก็คือแนวเขตใหม่
ครับ
มันจะฉวัดเฉวียนมากเลยเพราะว่าถ้าพิจารณาโดยเคร่งครัดเนี่ย
ครับ
เผลอๆจะหลุดเอาได้ง่ายๆเหมือนกัน
มันสุ่มเสี่ยงจะมีผลไหม
คือผมก็ยังมั่นใจในศาลนะว่า ถึงแม้จะเป็นสองแนวเขตแยกกันนะในภายหลังเนี่ยนะมันแยกกันคนละแนวเขตเนี่ยแ
ค่ะ
ครับ
ต่นี่มันเป็นข้อเท็จจริง
ครับ
อืม
นะครับอันนี้หลักฐานแต่ไงก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
สนามกอล์ฟผมยืนยันสนามกอล์ฟก็อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติทั้งหมดตาม
อ๋อครับ
อืม
เนื้อที่เดิมที่เคยส่งฟ้องไปตั้งแต่ต้น
ก็ยังบุกรุกอยู่เหมือนเดิมถูกไหมคะ
นะครับ นะครับใช่ครับเราก็ต้องพยายามที่จะใช้ประเด็นนี้ในการชี้แจงในการ
อืม
อ๋อครับ
ต่อสู้
อืม
ครับก็ ทีนี้ เจ้าของสนามกอล์ฟ สอยดาวไฮแลนด์ก็คือบริษัทสวนจันทบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสวนจันทบุรีจำกัด
ครับ ครับครับ
ครับเป็นของใครเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
ผมไม่รู้จักเลยครับแล้วก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าใครเป็นเจ้าของ
เห็นคุณสุนทรคนที่ทำเรื่องฟ้องร้องเมื่อปี 2546 ไประบุว่าเป็นของคนสองตระกูลเนี่ยนะครับคือตระกูลกนสูตรกับตระกูลแบงก์กรุงเทพมันจริงไหมฮะเนี่ย
นี่ผมไม่ทราบว่าไม่ได้เคยไปคุยประวัติอะไรของเขานะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเข้าไปดำเนินการจับกุมเมื่อทีแรกนะครับอันนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยปี
อืม อืม
2544 45 แถวนี้นะฮะ
ครับ
อืม
ครับ คำถามสุดท้ายครับพี่เพื่อนน้องในกรมอุทยานรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ ครับ
คุยกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้เลยครับมันจึงกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันขนาดนี้เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าต้อง
คุณสุนทรก็เป็นรุ่นพี่เกษียณไป7 ปีก็รู้จักกันหมด
ถูกต้องครับ ครับ
อืม
เผลอๆจะรุ่นพี่วรรณศาสตร์ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับรู้จัก ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับทีนี้ฮะถ้าพูดถึงทำไมไม่คุยเนี่ยทำไมพี่ก็ไม่มาคุยกับพวกผมซะก่อนตั้งแต่ทีแรก
นั่นสิ อ้าว
นะฮะ
อืม
คุณสุนทรไม่ได้มาคุยกับรุ่นน้องที่กรมเหรอฮะ
ว่า ไม่ได้มาคุยฮะท่านไปฟ้องก่อนแล้วท่านก็ค่อยมาคุยฮะ
เอาไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.โป่งน้ำร้อนก่อนเลย
โป่งน้ำร้อน
ครับครับใช่
แจกข่าวไปก่อนเลยแล้วค่อยมา
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้คุยกันก่อน
ไม่ไปคุยกับอธิบดีผมเห็นได้ว่าฮะแต่ไม่เคยคุยกับผมเลยว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อืม
อ่ะคุยกับคุณธัญญาแล้วไม่จบเหรอ
อืม
ก็มาคุยหลังจากที่ฟ้องไปแล้วฮะเห็นเขาว่าอย่างนั้น
แล้วเขาเคลีย
อ๋อ
นะผมเข้าใจ
ร์เข้าใจกันหรือยังคะหลังจากมาคุยกับท่านอธิบดี
ก็คงยังคุยกันไม่รู้เรื่องฮะ
อ๋อก็ยังคุยไม่รู้
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าถ้ารู้เรื่องท่านคงไปถอนฟ้องแล้วล่ะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไปยังไม่ถึงขั้นฟ้องแต่ว่าไปแจ้งความใช่ไหมฮะ
แจ้งความ
ใช่ครับไปแจ้งความไว้นะครับ
ค่ะสภ.โป่งน้ำร้อน
ไปแจ้งความว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอะไรประมาณ
อืม
ครับผม
นั้นทำให้รัฐเสียหายถูกไหมฮะ
อืม
ครับใช่ครับ
ย่อๆเรื่องนะฮะแต่เห็นว่าคุณธัญญากับคุณอดิศรก็จะดำเนิน
ใช่ครับแล้ว
ฟ้อง
คดีกลับเช่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ถ้าเราไปออกสื่อสัมภาษณ์ว่าเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติไม่ชอบเราก็เสียหายนะเราก็ต้องใช้สิทธิ์ในการปกป้องตัวเอง
ครับ
แจ้ง
ครับ
ด้วยนะครับเพิ่มครับ
ความกลับ ไปแจ้งความกลับหรือยังคะ
ยังครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็
อ๋อ
ให้ชัดเจนนะครับว่าเรา
อ๋อ
รวมทั้งพยานหลักฐานที่เอาไปสัมภาษณ์ที่ไหนต่างๆก็ตามที่เราทำให้เราเสียหายนะครับก็จะ
อืม
ค่ะ
ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูครับ
อืมอืมเอาแหมน่าเสียดายนะ คุณอดิศรนะหลายคนเขาวิจารณ์กันเยอะว่า พี่เพื่อนน้องในกรมอุทยานมีเรื่องปะทะกันตลอดนะ
ครับ
มีข่าวปะทะกันระหว่างพี่ๆน้องๆในกรมอุทยานเอาทุกๆ 3เดือนทุกๆ 3เดือนเนี่ยนะฮะ
เออ ฟ้องกันเอง
มันเกิดอะไรขึ้นกับกรมอุทยานเนี่ย
เออ
ครับก็คือต่างคนต่างทำงานและต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองถูกนะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าได้มาพูดปรับความเข้าใจกันก่อนเนี่ยมันก็เรื่องจะไม่เกิดนะ
อืมอืม
แต่เรื่องคือแต่ละคนก็คิดว่าตัวเองนะทำถูกแล้วนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้หารือกันผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้หารือกันมากกว่าไม่ได้คุยกันมากกว่าแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็กลัวว่า
อืม อืม
จะผลกระทบกับตัวเองก็เลยต้องรีบทำอะไรไปก่อนนะฮะโดยที่ไม่คุยกันครับ
อืมโอเค เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณอดิศรครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับท่านครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณอดิศร นุชดำรงค์ค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ น่าเห็นใจนะองค์กรก็องค์กรเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องก็สถาบันเดียวกัน ฟ้องร้องก็ฟ้องร้องกันเองอีก
เออ
ต้องไปแก้อะไรแล้วล่ะ
สงสัยต้องไปแก้ฮวงจุ้ย
ต้องไปแก้ฮวงจุ้ยแก้อะไร
กรมอุทยาน
หลายๆอย่างแล้วล่ะตั้งแต่ระดับกระทรวงถึงระดับกรม
คือเมื่อวานผมมีโอกาสได้เจอคุณสุนทร
อ๋อค่ะ
คุณสุนทรก็ยืนยันเลย คือไอ้ตอนไปฟ้องศาลเนี่ยก็ใช้เอกสารชุดหนึ่ง
ค่ะ
ต่อมาราชการบอกว่าเอกสารชุดนั้นมันใช้ไม่ได้มันผิด
อืม
ทำเอกสารชุดใหม่ขึ้นมา มันต้องมีผลกระทบต่อคดีแน่ๆ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
มันน่าหวาดเสียว
เพราะเอกสารมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วไง
ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
อืมมันมีโอกาสั
ถูกไหม ม นมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์กังวลได้แล้วคุณสุนทรก็บอกว่า
มันมีโอกาส มันมีสิทธิ์กังวล
เผลอๆนะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามันจะเกิดจุดเปลี่ยนในคดีและพลิกไปพลิกมาเผลอๆนะ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันทำสำนวนทำคดีฟ้องร้องสนามกอล์ฟสอยดาวไฮแลนด์เมื่อครั้ง 2546 แล้วก็ต่อสู้คดีกันเรื่อยมาจนกระทั่งถึงชั้นฎีกาเผลอๆจะโดนเอกชนฟ้องกลับ
ถ้าคดีมันพลิกกันในตอนหลังฎีกาออกมาใช่จุดพลิกใช่
ถ้าเกิดมันเกิดจุดพลิกทางกฎหมาย ถูกไหมฮะเพราะเวลาไปฟ้องเนี่ยเวลาไปฟ้องร้องสนามกอล์ฟว่าคุณบุกรุกเนี่ยก็อ้างอิงแผนที่
คือ ฉบับหนึ่ง
ของทางราชการฉบับหนึ่งในเวลาต่อมาราชการก็บอกว่าแผนที่ฉบับนั้นใช้ไม่ได้
แนวเขตมันไม่ตรงมันไม่ใช่แล้ว
ต้องใช้ฉบับใหม่แนวเขตใหม่ที่รังวัดกันใหม่ขีดเส้นกันใหม่ มันหวาดเสียวไหมโอเคแต่โอเคทางคุณอดิศรอธิบายก็มีเหตุผลคุณอดิศรบอกว่าแม้ลากเส้นกันใหม่
ก็ยังบุกรุกอยู่ดี
บางส่วนของสนามกอล์ฟสอยดาวไฮแลนด์ก็ยังบุกรุกเขตป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอยู่ดี
ค่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ล่ะ
ต้องรอแหละ
มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือเมื่อคดีขึ้นไปถึงศาลมันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือกฎหมายที่เรียกว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา คือกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการพิจารณาคดีต่อสู้คดีกันในชั้นศาล
ค่ะ
บัญญัติไว้อย่างไร
ค่ะ
เอก
ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงสำคัญ
สารที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีเป็นหัวใจสำคัญในคดีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้
มันมีการเปลี่ยนแปลง จะมีผลอะไรอย่างไร
มันจะมีผลไหม ผมก็เข้าใจคุณสุนทร และก็เข้าใจคุณอดิศรคุณธัญญา
ค่ะ
นะเอาหน้าพี่ๆน้องๆคุยกันอาจจะมีทางออกต่างคนต่างไปถอนแจ้งความ
และเห็นใจด้วยค่ะ เปิดอกเปิดใจคุยกันซะ
แล้วก็ถามอัยการคนที่ทำคดีเรื่องนี้ให้กับกรมสักนิดนึงไหม โอเคไหม
ว่าเป็นยังไงแนวทิศทางของคดีจะอย่างไรอาจจะได้เห็นทิศทางอาจจะคุยกันได้และจบกันได้ด้วย
อะไรประมาณนั้น นะโอเคขอให้จบกันด้วยดีนะครับ
ก็เชื่อว่าทุกคนเขาก็หวังดี
ผมเชื่อว่าหวังดีคุณธัญญาคุณอดิศรผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าคุณธัญญาคุณอดิศรไม่ได้เอื้อประโยชน์สองตระกูลใหญ่ของประเทศไทยที่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ
ใช่
ขณะเดียวกันผมก็เข้าใจคุณสุนทร ห่วงลูกน้องที่ร่วมกันทำคดีนี้ขึ้นมาอาจจะถูกเอกชนฟ้องกลับถ้าเกิดจุดเปลี่ยน
ในภายหลังคดีพลิก
ถ้าเกิดจุดเปลี่ยนและคดีพลิก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เข้าใจอีก
ก็มองได้ก็เป็นห่วงได้เพราะนั้นมันก็ต้องเนี่ยแหละ
นะ
มีคนให้ข้อมูลมาด้วยว่าสนามกอล์ฟเขาสอยดาวเป็นของจุดจุดจุด
เอา
อ่ะช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงค่ะ